เอาละครับก็จากคลิปที่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็เรามาเปิดกันต่อนะครับผมกล่องนี้เนี่ยผมลุ้นที่อยากจะได้มายูริมากๆเลยนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม เออ ตอนนี้ก็เตรียมมาทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ฮะ มายูริ มาหน่อยเถอะลูก มา มายูริ เอายัง เอายัง มาอยู่หลอกมายูริมายูซิมายูเสยมายูเจยไม่ว่าแผลจะดูน่าสิ้นหวังแค่ไหนเฮ้ยอุโนะฮานะเหรอ โอ้อิโนเอะอะไรกันเนี่ยท่านผู้ชม เฮ้ย ผีเสื้อ ต้องจับสังเกตผีเสื้ออย่างใกล้ชิด เอออันนี้ไม่มีอะไร กล่องนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจละ พอ พอกันเทียม กันเทียมกันที เฮ้ย ดีๆน้อง ไป กดต่อไม่รอละ อ่ะ ซูมแบบรวดเร็วและว่องไว โหผีเสื้อสองตัววะ โอ้ไม่ walk out ด้วย จงข้ามควรไฮเนโกะ ไม่มาอีกแล้ว เอ้ยหรือว่าจะจะเกลือวะคลิปนี้ทุกคน ผมมีความหวั่นเกรงว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับ เอ้ย อ่ะ หลอกหลอกเราจะติ๊กหลอกติ๊กหลอก จี เอ็ม นะครับไม่ให้ จี เอ็ม ได้ตั้งตัว แล้วก็แล้วก็แล้วก็ไปไงมา ฮะ เอ้ย โอ้ พระเจ้าช่วย
ソウルソサエティを存続さ。
เอ้าผีเสื้อตัวเดียว
お前の名は氷輪丸。
ออกห้าดาวเฉย เรื่องอะไรกันเนี่ย อะไรวะ แปลว่าต้องดูแสงใช่ไหมดูที่ผีเสื้อไม่ได้แล้วใช่ไหม ต้องดูแสงสินะ ให้ตายเถอะ ซาร่าบริเกบริไฟบริฟีบริโฟส โซลิกี้ มาผีเสื้อตัวเดียวอีกแล้ว มายูริกูจะออกไหมเนี่ย
魔法とアートは
เวทมนต์กับศิลปะไม่ใช่ ไม่เอาแบบนี้น้อง เริ่มเริ่มเริ่มไม่ดีแล้วเริ่ม เริ่มไม่ดีเท่าไหร่ นะครับ แม่ อ่าเริ่มไม่ดีแล้ว จังหวะนี้ โอ้ผีเสื้อตัวเดียวอีกแก อุ้ยแสงนี้แสงห้าดาวแสงห้าดาว confirm
死にたいと言っても
ไม่จะบอกว่าอยากได้ค่ารักษา
無理やりでも生かし続けるのが
สอย เฮ้ย
僕の信念だ。
นี่โอ้โห อันนี้มันหนึ่งในตระกูลใหญ่หนึ่งในห้าตระกูลใหญ่ของโซซ i ตี้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจแล้วก็ แบบว่าอาจจะแบบเป็นศาลเตี้ยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
天才と言ってもらおう。
เออ แบบว่าใหญ่อะ แบบว่ากฎบางข้อของโซซ i ตี้ไม่ต้องทำตามอะไรเงี้ยใหญ่ใหญ่พอตัว แต่ถือว่าไอ้นี่เป็นคนดีไหมก็คนดีระดับหนึ่งนะต่อให้คนนั้นอ่ะเป็นเป็นตัวโกงหรือว่าเป็นคนดีอ่ะแต่ถ้าบาดเจ็บมาไอ้นี่รักษาหมดคนเนี้ย นะ แต่กูไม่รู้ว่าญาติใครกูจำไม่ได้อ่านนานละอ่านนานมากๆอะ แต่ประเด็นคือไม่ได้มาเอาไอ้นี่ไง มาเอามายุริ เอ๊ะ จากเปล่ามายุริอ่ะน้อง มายุริ วอล์กเอาไหมโอ้ไม่ไม่วอล์กเอาอะ
貴様では私に勝
โอ้ โอ้โหเกลือ เชี่ยคลิปนี้เกลือจัด โอ้ทุกคน โอ้เหลือสามร้อยกว่าเพชร เฮ้ย เอาดีมายุริ ไม่เอานะไม่เล่นอย่างนี้ พี่ไม่ชอบ นะ ถือว่าพี่ขอนะ ไป อุ้ย ผีเสื้อสามตัว เฮ้ย
心置きなく楽しめそうですね。
ท่าทางจะสนุกโอ้อุโนะฮานะ อุโนะฮานะ โอ้ทำไมเป็นอุโนะฮานะวะ มันก็อยากได้แหละแต่ว่าอยากได้มายุริมากกว่าไง โอ้เจอ
夫婦漫才やるんやったら。
โอ้ โอ้อุโนะฮานะ ไม่ว่าอุโนะฮานะ โอ้เธอแต่มันก็เท่ดีนะ เออก็เอาเอาเอาก็ได้อะ โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าคลิปล่าสุดที่ผมลงไปเนี่ยที่เป็นคลิป Bleach Brave Souls เนี่ย มันได้ผลตอบรับที่ดีมาก เพราะงั้นวันนี้นะครับผมมีแค่เก้าร้อยเพชรก็จริงนะครับตอนนี้แต่ว่า ถ้าผมได้ตัวที่อยากได้แล้วผมก็จะพอนะครับผมนะกับกล่องไม้ล่าสุดเลยนะครับก็คือ กล่องนี้ นี่ กล่องนี้เลยที่มาล่าสุดนะครับวันนี้บ่ายสองนะครับผม นะ ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นการ์ดใบใหม่ด้วยนะครับเป็นโทชิโร่ตัวใหม่นะครับกับ นี่ที่เป็นกวินซี่นะครับตัวนี้ ที่ขโมยพลังของเรวรินมารุไปนะครับผมเป็นสอง สองตัวใหม่ที่มาล่าสุดแต่ว่าในกล่องไม่ได้มีแค่นั้นนะครับก็ยังมีพวกเอ่อสงครามเลือดพันปีตัวเก่าผสมอยู่ด้วยนะครับนี่ครับ นี่ ก็จะมีเจ็ดตัวนี้ครับผสมไปด้วย ผมอะอยากได้ไอเซนมากๆเลยนะ สองตัวนี้ผมผมไม่สนใจเลยนะ ไอเซนแม่งก็ปู่ยามะสองตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งออกผมจะหยุดสุ่มเลยนะครับผมจะเก็บเพชรไว้สุ่มยามี่เพราะเป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะครับผม นะ เพราะงั้นผม ผมจะไม่เปลืองไงเออ ผมไม่อยากจะเปลืองเข้าใจปะ เสียเพชรไปเยอะแล้วเนี่ยทุกคนผมจะบอกนะ นี่ ผมได้มายูริมาแล้ว ความฮาคือ ตอนตอนผมอัดใช่ไหมผมก็แบบสุ่มไป ถ้าได้ไหมผมก็พูดพูดตอนตอนแบบว่าตอนตอนผมคิดว่าผมอัดนะผมก็พูดไปโอ้ถ้าได้มายูริกูพอแล้วแล้วทีนี้พอได้มายูริมาจริงๆผมพูดพูดปุ๊บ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 อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนี่ตัดจบคลิปอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บกูกูจบพูดจบคลิปเสร็จ นั่นแหละกูลืมอัด ลืมอัดหน้าจอ พูดไปโคตรเยอะพูดไปตั้งนานนะครับผมนั่นแหละทุกคนก็เลยไม่ได้เห็นผมสุ่มมายุริ นี่ตลกร้ายมากอันนี้ นะแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เราจะปุ๊บปั๊บรับโชคไงฮะ จี เอ็ม ไม่ทำตั้นตัวครับทุกคนนะบอกตรง นี่ไง ผีเสื้อสามตัว แต่สี่ดาว
行くぜ。
กูว่าแล้ว แล้วมึงจะบินมาทำเหี้ยอะไรสามตัวฮะผีเสื้อ มันมีความหมายไหมวะฮะการที่มันบินมาสามตัวเนี่ยผีเสื้อเนี่ย เนี่ย เฮ้ย ขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ
元柳斎殿のために磨き上げてきたこの挽回、
โอ้ย
しかとその目に焼き付けるがよい。
เหี้ยไม่อยากได้ โหในสงครามเลือดพันปีก็ไม่ได้ใช้อันติด้วยตัวเนี้ยตายหาก่อน โอ้
あの人の下で戦って
หัวหน้าหน่วยหนึ่งสักเบะ
それだけだ。
ไม่ตายเหอะ โอ้ ไม่จงสบงจงสะบั้นอะไรฮะ บ้าหรือเปล่าหมอ
あまり強い言葉を。
ไอเซโนมัน สบอสักทีวะฮะ ฮะ สักทีวะฮะ ไม่หรือว่ามันต้องล็อกแรกก่อนวะ ล็อกแรกกระแดกหมาป๊อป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  เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กล่องนี้จาน เอ๊ะล้างไม่ดีเท่าไหร่เอานี้ โอ้ หุ้ย walk out อีกแล้วนะผีเสื้อสองตัวแต่ก็ walk out น้องๆนายก็ด้วยเจ้านั้นก็ด้วย
あんたもあいつもきっとどっちも残月なんだ。
เฮ้ยมาแล้ว อิจิโกะ อิจิโกะ เฮียคุโรสกิอิจิโกะ ท่านผู้ชม แล้วถามว่าผมอยากได้ไหม ก็ห้าสิบอะห้าสิบห้าสิบนะ
それが僕の美学さ。
นั่นแหละสารแห่งความงามของข้าโอ้ไม่ใช่ไม่เอา ไม่เอา เฮ้
俺の氷丸は氷雪。
หุ้ย ไม่ใช่ตัวนี้สี่ดาวอย่ามาหลอกกูเร็วๆมารู้ พ่อหนุ่มอิจิโกะ เอ้ยสูตรนี้สูตรล็อกแรกแรกหมาวะ เอ๊ะ เอ้ยเราจะกดอะแต่ไม่ใช่อะมากดกล่องนี้กล่องจริงไงฮะอะ จะมาหรือไม่มาจะมาหรือโอ้โหเฮียมากสัตว์
じゃ久し
อ๋อ กดข้ามเลย นะท่านผู้ชมเราดูกล่องต่อไปดีกว่า วับ โอเคแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เก็บได้สองร้อยห้าสิบเพชรอีกแล้ว รอบนี้เป็นรอบห้า step นะครับเป็นการันตีนะครับผมนะถ้าไม่การันตีก็เป็นการันโกแล้วไปเลยไงแล้วกดไปเลยแบบเผลอๆแล้วเจอกันนะฮะฮะ จะออกเป็นใครออกเป็นผู้ใดออกเป็นไอเซนหรือว่าปู่ยามะนะแต่ถ้าไม่ออกสองตัวนี้ก็เลิกสุ่มแค่นั้นแหละ
ならばせめて命を捨てろ。
ทำไมวะ
義理立てか。まあ、それも君らしいところだ。
ใครวะ เฮ้ย
あの人の下で戦ってし。
เฮ้ยอีคาคุ โอ้ ไม่อยากได้ กูอยากได้ปู่แม่ก็ไอเซนเข้าใจปะ แล้วเพชรกูเหลือศูนย์แล้วเนี่ย โอ้ย แต่คนว่าตึงปะเนี่ยรหัสเนี้ยผมเล่นไม่กี่วันนะผมมีขนาดเนี้ย เออ ขออภัยด้วยเอ้ย ตายเฮ้ย เฮ้ย เสียงเปียด เดี๋ยวตัวที่สุ่มได้นะครับไปดูกันในเกม เจอกัน โอเคครับแล้วนี่ก็คือเราใช้ชะกันที่ผมเปิดได้นะครับผม ผมชอบตัวนี้มากเลยนะเอาจริงคือแบบ เนี่ยแค่เอานิ้วไปชี้หน้าเนี่ยมอนก็ตายแล้วเลย เนี่ยดูดิ นี่มันโคตรเท่อะนะมาดู โอเคเริ่มจากซาซาคาเบะก่อนนะครับ skill สอง ฟ้าผ่าลงกลางใจเธอ skill หนึ่ง เออแทงแบบดาบพิฆาตอสูรพูดอะไร โอ้โหเรียกสายฟ้าฟาดอีกทีหนึ่ง skill หนึ่งไม่ไง สายฟ้าฟาดลงกลางใจเธอ โอ้อิจิโกะเท่จัด ซาคาคาเบะ อ๋อโอเคมันตีอย่างนี้โอเค สายฟ้าฟาดลงกลางใจเธอ อ่ะเดี๋ยวดู movement อิจิโกะบ้างครับผม อ่ะอันนี้ไม่ได้อัพนะครับเพราะว่าวัตถุดิบแม่งใช้ไปหมดแล้ว อุ้ยตีแรงอยู่นะ โอเคครับอิจิโกะตีไกลนะครับ skill หนึ่ง
月牙天使。
เทนสึกะเทนโชว่ะเขาว่าสั้นนะเขาว่าอย่างนั้นนะ skill สองหมุนติ้วติ้วติ้วอย่างนั้นไปนะ ในการ์ตูนมันไม่มีอย่างนี้นะหมุนติ้วติ้วมันคืออะไรวะ อ่ะ
月牙天使。
แต่อันนี้ค่อนข้างตรงปกนะฮะแต่ว่า ในการ์ตูนเป็นสีเหลืองแต่ก็ช่างมันเถอะอะไป ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพอไปถึงตัวบอสผมจะใช้อิจิโกะนะครับ ulti ซาซาคาเบะเคยเห็นละ ulti อะนะแต่ว่าอยากเห็นอิจิโกะด้วยตาคุณ อยากเห็น ถ้าไม่ตายนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม ไม่ได้ใช้ไหมนะ
霊圧をぶち込んで叩き起こしたいやつがいるんだ。まだ全然使いこなせちゃいねえけどな。
อุ้ย เทสัตว์ ไม่โดนใครเลยไอ้เหี้ย
月牙天使。
เทนสึกาเทนโช อุ้ยได้ ulti อีกรอบอ๋อกดไม่ทัน ไม่เป็นไรแต่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม อิจิโกะของเรา
俺は俺自身で戦う。
โอ้เลยวะ
ありがとう、
อาริกาโต
残月。
โอเค เดี๋ยวผมจะหาจังหวะอัพสุดแล้วก็มาเล่นให้ดูอีกทีนะครับผมไปวับ